อ่าเห็นกระทะแบบนี้ เห็นอย่างนี้
อยู่ที่ไหนรู้ไหม
เออ
วันนี้แม่แอนหน้าจืดอีกละ
น่าเจออีกแล้วทำไมคะ
<laughs> วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีให้คนมาสอนแต่งหน้าตอนบ่าย เราก็เลยยังไม่แต่งหน้าอะไรมาอะไรเงี้ยขี้เกียจลบอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
เปลืองเครื่องสำอางไม่ใช่
ไม่จริงเราหิวเราเลยรีบมา
ใช่อ่ะ หลายๆคนคงทายถูกกันแล้ว
<laughs> อะไรไงคะ
วันนี้เรามากินบาร์บีก้อนนะคะ หรือ Bar-B-Q พลาซ่า
Bar-B-Q Plaza ค่ะ เออ Bar-B-Q Plaza นี่นี่นี่
แต่ หลายๆคนอาจจะเรียกบาร์บีก้อนจนติดปากแล้ว
ใครๆก็เคยกินเนาะ ใครเคยกินมั่งเม้นบอกหน่อย
โหใครจะไม่เคย
อืม
เอาต้องบอกดีกว่าว่าใครไม่เคยเม้นกินดีใครไม่เคยกินเม้นดีกว่า
อุ้ยพูดไม่รู้เรื่องค่ะหมาม้านี่
แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
อ่า
ก็คือเป็นบุฟเฟ่ค่ะ
อะไรคะ อ๋อเป็นบุฟเฟ่ refill ค่ะเขาเรียกว่าเป็น refill
ใช่ อ่าเป็น refill ซึ่งมีสามระดับราคานะคะ
เหรอคะมีอะไรคะ
เรากินวันนี้ที่เรากินคือสั่งเป็น Super Refill ธรรมดา ก็คือหัวหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท
เออมันมีสี่เจ็ดเก้าแล้วก็มีห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้า
อ่า
นี่คือจะมีเนื้อ Wagyu ให้ด้วย ใครรู้จักเนื้อ
เออเนื้อวากิว
Wagyu ไหม เนื้อ Wagyu เป็นเนื้อแบบว่าที่เขา
เออ เนื้อแพงๆอ่ะ
เลี้ยงดูมาอย่างดีแพงๆเห็นเนื้อไหม
เออ เออ
เห็นลายเนื้อไหมคะซูมมาค่ะ
อืม
ซูม นี่นะคะ ลายเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่วันนี้เราไม่ได้กินอันนี้เพราะว่าแม่แอนไม่กินเนื้อ เวลาเราสั่งเราก็ต้องสั่งแบบเหมือนกันทั้งคู่
เออแต่ถ้าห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 ้าสี่ห้าเจ็ดเก้าก็จะสั่งพวกกุ้งได้
ก็จะมีพวกกุ้งแม่น้ำหอย
เออ
แล้วก็มีเนื้อออสเตรเลียบางส่วนเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เรากินชุดนี้ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเพียงพอแล้วเพราะปกติแม่แอน
เอาพอละเพียงพอละมีทั้งน้ำมีทั้งข้าวด้วยมีไอติมด้วยต่างหากอืม
แม่แอนกินน้อยใช่ แล้วก็มีกุ้งด้วยนะ ใครคิดว่าไม่คุ้มจริงๆเนี่ยมีกุ้ง
เออ
มีปลาหมึก มีอะไรเงี้ยหมดเลย
เออสี่ร้อยเจ็ดเก้า
มีเมนูพิเศษด้วย อูด้งต้มยำอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เออ แล้วก็รวมน้ำรวมอะไรไปเสร็จแล้วก็ถือว่าคุ้มเชียวนะ
โอเค
แล้วก็นี่
แต่ถ้ามีเด็กอาจจะไม่คุ้มนะถ้าเด็กอ่ะเขาคิดขึ้นราคาป่ะเนี่ย
อย่าง ใช่ เด็กกิน ครึ่งราคาค่ะ
เนี่ยคิดขึ้นราคาอ่าเนี่ยอ่าสองร้อยกว่าบาท
ครึ่งราคา ใช่เราก็เลยเดี๋ยวไว้พาเด็กๆมากินแบบสังสรรค์กันเองแล้วกัน
เออก็ ธรรมดาก็พอละเอออ่ามีกุ้ง
อ่ะ
lobster ด้วยเหรอคะ
ใช่กุ้ง lobster คือสำหรับใครที่กินชุด Beyond Refill
เออ
มากินกันสี่คนต่อหนึ่งโต๊ะได้กุ้ง lobster ฟรีเลย
เหรอได้ฟรีเลยเหรอ
อ่าใช่แล้ว แต่ถ้า
อ๋อ
ถ้าใครอยากจะสั่งก็ได้นะ ก็ตัวหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อโอเคค่ะอืมเอามาแล้วอ่ะ
มาแล้วค่ะเต็มโต๊ะเลย
แล้วค่ะอืมอ่าสั่งมาแล้วเต็มเลย
เดี๋ยวนะคะ อ่าที่นี่เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ
แล้วค่ะโอเค
ในชุดบุฟเฟ่ต์นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราเติมเครื่องปรุงน้ำจิ้ม
อ่า
น้ำจิ้มเนี่ย
เดี๋ยวไปกินก่อนดีกว่านะเออ
เราใส่กระเทียมเยอะๆ
อ่า เดี๋ยวไปปิ้งก่อน
กินให้มันปากเหม็นกันไปเลยค่ะ
<laughs> ใส่พริกเยอะๆสิพริกเยอะๆอร่อย
หมดถ้วยเลยอ่ะ
อ่านี่น่าจะเป็นเบคอนเยอรมัน
เหรอ
อันนี้เป็นตับหมูอันนี้
แล้วก็มีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยนี่กุ้งพวกนี้ก็จะเป็นพวกอันนี้เบคอนธรรมดาอันนี้สาหร่ายนี่เห็ดต่างๆอืม
กันเลยนะคะ ใช่ค่ะ
อ่ะโซยก่อนนะอืมอันนี้น้ำจิ้มเหรออ๋อ
พริกดูสิท่วมท้นมากเลย
อืมโอเค อ่าตอนนี้ก็หมูมาและเพิ่ม
หมูสไลด์ค่ะอันนี้อะไรนะ
ส่วนกำลังปิ้งอะไรอยู่เบคอนเยอรมันค่ะ
เบคอน เยอรมันทำไมต้องเยอรมันนะแล้วนี่ก็เบคอนธรรมดา
ส่วนเบคอนธรรมดา
เยอะมากเลยกุ้งนี่เราสั่งสองที่เขาก็ใส่รวมกันมาเลยนะคะ
สองที่เขาใส่มาประหยัดประหยัดคอนโดค่ะ
ใช่ค่ะไม่เปลืองโต๊ะไม่งั้นนะโต๊ะมันต้องล้นแน่ๆเลย
อืม
ทำให้เราดูกินน้อยไปโดยปริยาย
<laughs>
วันนี้นะคะมากินบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นกินผักน้อยๆค่ะกินเนื้อเยอะ
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะคะกินผักด้วยค่ะได้
ๆจะได้
balance กันค่ะเพื่อสุขภาพอ้าวมันก็ได้ร่างกายด้วยค่ะอืม
จะได้คุ้มไงคะ บุฟเฟ่ต์กินให้คุ้ม
อืมใครอยากกินมั่งน้ำลายไหลไหม
อุด้งค่ะอุด้งอุด้งอุด้ง
อุด้งอืม
ว่าหล่น
สาขานี้นะกระทะดำด้วย
ใช่ค่ะเดอะมอลล์ท่าพระนี่เรากินกันที่เดอะมอลล์ท่าพระ
แบ็คแพนค่ะ ใครใครเคยกินยังอืม
จริงๆเดอะมอลล์ท่าพระมีสองสาขานะคะที่ชั้นสองเหมือนกันสาขาหนึ่งเป็นกระทะทองแดงไม่ใช่กระทะทองเหลือง
อืม อ่า
อีกสาขาหนึ่งก็เป็นกระทะดำ
อ่า
ใครชอบกระทะแบบไหนแม่แอนชอบกระทะดำมากกว่ารู้สึกว่ากินแล้วมันอร่อยกว่า
เขาบางคนเขายังไม่เคยกินเลยถามเขาสิ
ถามว่า
เคยกินกันยังกระทะดำอืม
เคยกินกันย่างกระทะดำแล้วถ้าใครเคยกินแล้วช่วยบอกแม่แอนด้วยนะว่ากระทะแบบใหม่ที่เป็นกระทะดำกับกระทะแบบเก่าที่เป็นทองเหลืองอันไหนอร่อยกว่านะคะ
อืม อืมรอ เอ่ อ
เดี๋ยว ขอตัวปิ้งก่อนนะ เป็นไงคะ
ยังไม่ครึ่งท้องเลย
อืมเวอร์มากอ่ะ
วันนี้ต้องเอาเอาให้คุ้มหน่อย
นี่นี่นี่ให้ดูไอ้เบคอนเยอรมันนี่อร่อยมากเลยสั่งมา สั่งมากี่ถาดอะสองถาดได้ไหม
อืมแต่มันชิ้นใหญ่มากนะ
ใช่คือแค่สองชิ้นก็เต็มกระทะแล้วแต่บอกว่า อร่อยจริงๆค่ะ เพิ่งเคยกินครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะ แต่ป๊าป๊าแบบเบิ้ลหมูไปเยอะมากแล้วอะ
หมูตอนนี้ยอดอยู่ที่แปดถาดค่ะ
จริงเหรอ
เจ็ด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 
บ้าไปแล้ว
เจ็ด
บ้าไปแล้วส่วนแม่แอนก็จะประมาณสไตล์แบบผักซีฟู้ดเบคอน มาตกมาตายที่เบคอนนี่แหละค่ะลดลดความอ้วนลดน้ำหนักแทบตายนะคะ
ดูผักสิคะผักเต็มเลยค่ะ เต็มอยู่เลยค่ะ
ตรงตามคอนเซปต์เลยค่ะว่าเรามากินบุฟเฟ่ต์เราไม่แตะผักนะคะ นิสัยไม่ดีเลยป๊าป๊าเลย
เอ้ย เหรอ
เดี๋ยวขอกินต่อดีกว่าปิ้งปิ้งบาร์บีคิวจนแบบว่าหน้ามันหมดแล้วอะ โอ้โห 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 ผักยังเหลือนะคะ เขาไม่ปรับเราใช่ไหมเราไม่ได้ใส่ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อาหารหายไปไหนหมดคะม้า
นี่ค่ะอยู่ในนี้อยู่ในนี้
อยู่ในนี้มั้งค่ะ
เป็นไงป๊าป๊ากินจนหน้าบวมเลยอะ
ยังมีไอติมอยู่นะ
นี่ เรากินจนหน้ามันหัวมันหัวเหม็นกันเลยค่ะโชคดีนะที่วันนี้ยังไม่สระผมตั้งใจมากิน
ยังมีไอติมอยู่นะ
ตั้งแต่เช้าเลยมากินตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ สิบเอ็ดโมงปุ๊บพุ่งตัวมาที่ร้าน Bar-B-Q Plaza กันเลยอ่าเราให้ดูซากของโต๊ะเรานะคะจริงๆถาดเขาเก็บไปเยอะมากแล้วนี่นี่นี่โอ้โห มันลงอยู่ในพุงป๊าป๊ากับแม่แอนหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เรารอไอติมนะคะ ในเซตเมนู ในเซตของ refill เนี่ยเขามีไอติมวานิลาให้ด้วย วันนี้เราไม่แตะข้าวกันเลยนะคะ เพราะกลัวเปลืองพื้นที่ในกระเพาะมากๆเลย <laughs> แค่นี้ก็คือแบบว่าอิ่มตื้อลือตื้อลือมากนะคะ เดี๋ยวรอไอติมมาแป๊บหนึ่งนะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างรอไอติมเรามาเล่ากติกาในการทานดีกว่า เนี่ยค่ะ เรากินกันสองคนใช่ไหม สอง Super Refill สองคนก็เก้าร้อยห้าสิบแปดบาท ราคาแบบว่าเน็ตแล้ว เขาจะมีระบุด้วยนะ เวลาเข้าถึงเวลาออก นี่ ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่แบบประมาณสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวไอติมมาเราต้องรีบยัดนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะโดนปรับ เขาบอกว่ากรณีทานไม่หมด คิดเงินเพิ่มขีดละห้าสิบบาท แล้วก็กรณีทานเกินเวลา ส่วนที่เกินเพิ่มทุกสิบนาทีจะคิดยี่สิบบาทต่อท่าน อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นเมนูที่ของ Super Refill ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เรามาดูกันชัดๆเลย เมนู Super Refill มีอะไรบ้าง หมูสไลด์เบคอน บูตะคอน โหเยอะไปหมดเลย น้องๆอ่านทันไหมคะ มีเนื้อหมู มีเนื้อปลา มีซีฟู้ดนะ มีเนื้อไก่ มีลูกชิ้นผักต่างๆ แล้วก็มีข้าวผัดกระเทียมด้วย แล้วก็มีน้ำกับไอศกรีมด้วยนะคะ คุ้มไหมคะป๊าสรุป คุ้มไหม
ไออาหารนะคุ้มอยู่แต่คุ้มลดความอ้วนหรือเปล่ายังไม่รู้
คือรู้ไหมว่าพวกเราสองคนอ่ะพยายามไปวิ่งทุกวันออกกำลังกายทุกวัน เพื่อจะลดน้ำหนัก แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อให้กินได้มากขึ้น
สุดท้ายน้ำหนักเป็นใหญ่
ป๊าป๊าบอกว่าออกกำลังกายแล้วกินเยอะไม่ผิด
เอ่อกินอะไรก็ได้ไม่ผิดเพราะนั้นออกกำลังกายไปแล้วจริงๆไม่ดีนะช่วยไม่ได้
อ่า นี่คนเยอะทีเดียวค่ะ คนเต็มร้านเลย อ่า
ไหนไอติมมาม่าคะ
คือเราลืมไง เราได้มาเราก็จ้วงจ้วงจ้วง
แล้วก็จ้วงเลยค่ะ
แล้วเราก็เดินออกจากร้านมาเลยค่ะ เออ เอาเป็นว่าขอปิดคลิป Bar-B-Q Plaza ชื่ออะไรนะ อะไร refill นะ Super Refill เรากิน
Beyond Refill
Super Refill ค่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทอ่ะ
อ๋อเหรอ
ขอปิดคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่มีไอติมให้โชว์ แต่ว่าเป็นไอติมวานิลา โอเค สำหรับใครไม่อยากให้พลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามทุกคลิปเลยนะคะ เป็นไรนะ
ได้
อ่า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย